เดี๋ยวเราบุญกันเนี่ยเดี๋ยวทำบุญกับพี่ท็อปเดี๋ยวบุญพี่ท็อปให้พี่พี่ไหนก็ได้ ตายตายตายโธ่ไม่กล้ามอไซค์ พี่ท็อปอยู่ข้างหลังพี่ท็อปอยู่ข้างหลัง
วันนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์และคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย2นะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาท5 บาท 5 น้อยนะคะคุณและสามารถร่วมให้กำลังใจของเราได้นะคะ
ยังไง นะครับนี่ไปกันต่อ สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดนะคะนายออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อวยพรวันเกิดกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ สาธุ ครับผมขอบคุณครับ นะครับคุณมหรวิมลมาฤทัยก็มาวิ่งด้วยนะครับวันนี้แห่งโคลิเซียมกรุ๊ปนะครับนำ ดารานักแสดงในสังกัดนะครับมาด้วย
กิจกรรมขอแยกตัวไปตลาดปลาทองก่อนนะคะ ทีมมาแค่คนเดียว ค่ะน้องๆนักแสดงไปสมทบกับทีมวิ่งอยู่นะคะ
รับแจ้งนักร้องนักแสดง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อพรวันเกิดกัน
พยายามนักแสดง ไป ครับ
ขอบคุณครับ นะครับ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมาเก็บจุดเดียวก็ได้ค่ะเพราะว่าทีมเลยทางเลี้ยวกันไปแล้วเดี๋ยวมันจะวกไป
เดี๋ยว ถ้ามีเวลาขอนแก่นเราต้องอาจจะเข้าไป
ทุกคนไปรอ standby เดี๋ยวเราจะมีตลาดค่ำตอน6 โมงเย็นทีเดียวได้เลยค่ะ
เสียงน้องทับทิมครับเสียงน้องทับทิม
รับทราบ การว่าของเข้ามา
ขอบคุณครับ
พี่น้ำพึ่งครับพี่น้ำพึ่งครับมาครับ พี่น้ำพึ่งครับนักแสดงนี่ให้พี่ตุ๊กพาไปที่ไหนครับ ที่โรงเรียนทับกวางเลยไหมครับหรือที่ไหนครับ
ไป รอจุด stop ที่โรงเรียนทับกวางก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกให้แป๊บนึง
แล้วทุกคนจะเข้าตลาดค่ำแถวทับกวางนะคะแต่ว่ามันต้องยูเทิร์นเดี๋ยวต้องให้พี่รุ่งนำไป
กำลังมุ่งหน้านะครับ
พี่ไทยอยากไป ก็เดี๋ยวเลยนัดเวลา 6 โมงค่ะจะได้มีเวลายืดเหยียดมีเวลาพักผ่อนก่อนค่ะ
ทับกวางครับทับกวางครับ มุ่งหน้าโรงปูนนะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ
หัวครับ
ขอบคุณนะครับทุกคำอวยพรนะครับตอนนี้เราอยู่ ทับกวางมุ่งหน้าโรงปูนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับร่วมบุญกันได้นะครับผมให้ทุกคนบอกบุญเป็นสะพานบุญให้กันนะครับบอกกันไปต่อไปว่าตอนนี้นะครับพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์กำลังทำกิจกรรมเดินวิ่งนะครับเดินวิ่งนะครับบอกบุญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ทับกวางครับทับกวางสระบุรีครับทับกวางสระบุรี มุ่งหน้าโรงปูนครับ ประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เราจะพัก1วันนะครับต้องพัก1วัน นะครับเนื่องจากนะครับร่างกายอ่อนล้ากันตากฝนกันนะครับต้องพักผ่อนกินยา เกี่ยวกับ บางคนอาจจะมีจามมีไอบ้างแล้วนะครับต้องพักนะครับ นี่ครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะฮะวิ่งมาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผ่านครับผ่านครับผ่านนะครับ วัดพี่เอกสรพงษ์ผ่านครับผ่านครับหลวงปู่โตผ่านครับ ตะเหลียวอยู่นี่ครับตะเหลียวอยู่นี่ครับ อะไรพี่ทวน ร่วมบุญกันได้นะครับร่วมบุญกันได้
วันนี้พรุ่งนี้
ฮะ
เราต้องไปการเดียวเนี่ย
จอดอยู่นู่นเลยอ้าวทำไมจอดไว้นู่นทำไม
ใครบอกให้จอดไว้นู่นก่อน
ไม่ได้พูดเลยบอกให้เอาไม้หมด
ยี่อะไรทีนี้
บอกแล้วเอาไม้หมดรถตะนกกูจะบอกเอาไปเลยเดี๋ยว
พี่ควรนะให้มาขับคันตอนเดียว
วน
ทีนี้เราเป็นเรื่องแล้ว
ไม่เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนเนี้ย หารถคันหนึ่งขับย้อนสอนไม่รับมาไปเอามาเลย
ของเราได้นะคะ
พี่นกไอ จุดจอดของพี่นกกับไปไกลไหม
ไม่ไกลพอเจอโรงเรียนอนุบาลน่ะเลยไปนิดเดียว
เลยไปนิดนึงไอ้พี่บอกแล้วเขาไม่จอดโรงเรียน
ใช่เพราะโรงเรียนมันแคบด้วยจอดไม่ได้นี่เลยให้เลยไปที่ไอ้นี่ร้านป่ายางไปขอเขาเรียบร้อยแล้ว
ต่อรองงั้นเสร็จตรงนั้นเราก็ต่อสตาร์ทต่อกันเลย
หาเรากล้องหาวิธีจะเอารถเข้าประกันนะ
ไม่ มีคนเดียวไอ้ไปกันไอ้ตรงซอยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้แล้ว เดี๋ยวให้ ตาดำอ่ะพาย้อนไปเลย พี่ดำอ่ะ แต่ใครจะไปขับรถอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวใช้น้องไอ้นี่ไงน้องแอม ไอแอน เดี๋ยวให้รถสองคนเดี๋ยวไปยังไงต่อวะไป
ปวดหัว บอกแล้วไงวะถ้าแผนเมื่อกี้คุณไปให้หมดเลย แล้วพี่ควรอ่ะไม่น่าไปขับมอเตอร์ไซค์หรอก
เพื่อพี่ชายครับ
ให้มันขับตอนเดียวก่อนนะ
เพื่อเขาส่งอยู่พี่ชายครับพี่จ๊อบครับ ตัว อะไรนะ กี่ตัว ไปกี่ตัวไม่รู้แต่จริงๆต้องมาใส่เป้พี่หนึ่งไว้เป้พี่หนึ่งผมพี่หน้ามันมีซื้อจากหลังร้านน่ะ เป้ไม่มี ไอ้ความที่พี่ใช้ใช่ไหมพี่หนา ห้าตัวที่พี่ใช้ใช่ไหม ใช้ห้าตัวเลยพี่ห้าตัว โอเค ไม่
ทับกวางครับทับกวาง รอเย็นดีนะครับน้ำดื่มทาสิงดื่มแล้วเป็นไงครับสดชื่น
ฮะ ยิ้มมาสิครับ
<laughs> อะไร ไม่มี มีปะล่ะ เอาไปก่อนไปก่อนที่ผมไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมากัน
ไม่เลย สามอีกจะรู้ไหมล่ะ
คนหาเรื่องพูด
แล้วตั้งแต่โค้งแล้วโค้งหายแล้วเอาจริง
ไอ้ของกินโวยวายนิสัยไม่ดีมันของกินไม่
ไม่รับฝากแล้วมาฝากแล้วมาโวยวายใส่อีก
ก็บอกแล้วบอก ตั้งแต่โค้งแล้วไงบอกว่าไม่มีใครดูนะพี่เพราะว่าต่างคนบางคนก็ไม่รู้ว่าใครหยิบอะไรไปบ้าง
ซื้อกินกลางทางเลยไม่ต้องมาฝากบอกไม่รับฝากนะ
และอันนี้ก็เอาว่าเอ็มอีกบอกผมไม่รับรู้นะพี่
ไม่รับไม่รับรู้
ผมบอกก่อนเลยนะตั้งแต่วันนี้ผมไม่รับรู้นะเพราะว่าบางครั้งมันไม่ได้อยู่
บอกกับลูกพี่เลยมาฝากของเดี๋ยวถ้าพูดโวยวายบอกกับลูกพี่บอก อย่างนี้ไม่ได้มาฝากของเพราะของหายมาโวยวายใส่ว่าผม
เพราะเราไม่รู้ว่าใครหยิบบ้าง
ใช่
โอเคถ้าจะฝากถ้าฝนตกฝากกระเป๋าตังค์ในรถว่าไปอย่างถ้าฝากของนี้ผมไม่รับแล้ว
แค่นี้เนี่ย
พี่ท็อปอยู่ข้างหลังใช่ไหม ได้ปะ รถเอาไปแดก
ไม่ต้องห่วงพี่ผมพาพี่กลับบ้านได้แน่นอน
บ้านสุขสุดท้าย2ครับบ้านสุขสุดท้าย2เข้าไปดูหน้าเพจเลยครับหน้าแฟนเพจที่คุณกำลังดูอยู่นะครับรายละเอียดอยู่ตรงนั้นรายได้เพื่อสร้างอะไรสร้างบ้านสุขสุดท้าย2แล้วบ้านสุขสุดท้าย2คืออะไร เข้าไปดูหน้าแฟนเพจพี่บินทำมาตั้งนานแล้วนะครับ ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปสิ้นสุดในจุดที่ทับกวางตอนนี้กำลังมุ่งหน้าทับกวางแก่งคอยนะครับหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่วะดูดิ
115 บวก 5
115หลักกิโลเมตรที่115สระบุรีนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่15 15 บวก 500
อะไรนะ
พูดผิด15 บวก 500
อ๋อจากสระบุรีมาใช่ไหม
ใช่ใช่จาก10ตอนเนี้ยเป็น15 บวก 500แล้ว
มันต้องดูไอ้เลขเต็มดิ
มันเขียนแค่สองตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างหน้ามา หมดทางหลวงครับทับกวาง
ทับกวางนะครับ
เฮ้ยพี่ยอดอย่ารถเอาไปแดก
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณจิราพรขอบคุณคุณ ธัญญานันท์ป่ะนะ ธัญญานันท์นะเนี่ยอ่านยังไงเนี่ยภาษาอังกฤษ นะครับเนี่ยกำลังมาครับพี่ท็อปกำลังมานะครับเดี๋ยวซูมให้หน่อยซูมหน่อยซูม
นี้ เดี๋ยวจะไปพักตรงที่ผมจอดรถอ่ะ รถ บอกว่า
สู้ไปขอบคุณผู้หญิงธรรมดานะครับขอบคุณครับคุณสิริทยาสิรินทยานะครับ อันนี้ปกติเป็นเรื่องปกตินะครับจะเห็นรถย้อนไปปกติเพราะว่ามันเป็นที่กลับรถเขาไม่มียูเทิร์นใหญ่แล้วก็ไม่มียูเทิร์นใต้สะพานมันทำให้การขับกลับรถลำบากนะครับ ร่วมบุญกันได้ครับ
ขาออก นี่เรา8 โมง ไม่ พรุ่งนี้น่าจะหลุดจากสระบุรีแล้วล่ะ ที่นั่นแหละที่ผมจอดรถอยู่แหละพักตรงนั้นแหละ พรุ่งนี้ก็วิ่งต่อไงก็ไม่รู้ที่ไหนไม่ว่ากัน
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับพี่ท็อปมาแล้วนะครับ
ดี